สวัสดีครับ แก้วจาก Mobile Photographer นะครับ รีวิววันนี้แก้วอยู่กับ Mechanical Keyboard รุ่นใหม่จากทางแบรนด์ Keychron นะครับ นั่นก็คือ Keychron K8 Pro ตัวนี้นั่นเองครับ ก่อนจะไปชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Mobile Photographer แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจ Mobile Photographer ด้วยนะครับ ถ้าเราย้อนกลับไปสักประมาณ สอง ปีที่แล้วนะครับ ในช่วงที่ทางแบรนด์ Keychron เนี่ยเข้ามาทำตลาดในประเทศไทยอย่างเป็นทางการนะครับ เราก็จะพบว่าคนไทยเนี่ยค่อนข้างจะนิยมคีย์บอร์ด Layout อยู่ประมาณ สาม แบบด้วยกันนะครับ แบบแรกก็คือ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใน Keychron K หก นะครับ แบบที่สองก็คือแบบ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ที่ได้ปุ่มค่อนข้างครบถ้วนเนี่ยก็จะอยู่ใน Keychron K สี่ นะครับ แล้วก็อีกอันนึงที่เป็นแบบ Layout ยอดนิยมสำหรับแทบจะทุกสายเลยอะคนตัดต่อก็ใช้ได้ คนทำงานทั่วไปคนเล่นเกมก็ใช้ได้นะครับ เพราะว่าปุ่มครบแต่ยังมีขนาดคีย์บอร์ดที่ค่อนข้าง compact อยู่ ก็คือ Layout แบบ ที เค แอล นั่นเองนะครับ ซึ่งมันก็อยู่ใน Keychron K แปด นั่นแหละ แต่ว่าแก้วเองเนี่ยเคยลองแค่เฉพาะสอง Layout แรกนะครับตัว ที เค แอล ยังไม่เคยลองเลยเนาะ แต่ว่าในวันนี้นะครับ ทางแบรนด์ Keychron เนี่ยก็ได้จับเจ้า เค แปด ตัวเนี้ยมาอัปเกรดยกเครื่องใหม่ให้กลายเป็นรุ่น Pro แล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปมีอะไรบ้าง แล้วแก้วประทับใจกับคีย์บอร์ดตัวนี้มากน้อยขนาดไหน ไปดูรีวิวกันครับงั้นเรามาเริ่มแกะกล่อง เค แปด Pro ตัวนี้ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ดีไซน์ภายนอกของตัวกล่องเนี่ยก็ดูแบบไม่ได้ต่างจากตัว K Series มากมายอะไรนักนะครับ ยกเว้นในเรื่องของ Highlight Feature ที่เขาสกรีนไว้บนกล่องเนี่ยมีความต่างพอสมควรนะครับ พอเราแกะตัวกล่องออกมาเนี่ยเราก็จะเจอพวกคู่มือการใช้งานนะครับ แล้วก็เป็นแบบ short manual สั้นๆเนี่ยว่าเออเราจะปรับพวกแบบการเชื่อมต่อยังไงเราสามารถที่จะเลือกโหมดไฟอะไรได้บ้าง ปรับปรับเปลี่ยน Layout จาก Mac ไปเป็น Windows ทำยังไงได้บ้างก็สามารถดูได้ที่ตัวชีตตัวนี้ที่เขาให้มานะครับ แล้วก็ในฝั่งทางขวามือของตัวกล่องเนี่ยก็จะมี Keycap สำรองมาให้นะครับ ซึ่งตอนที่อยู่ในกล่องเนี่ยตัวคีย์บอร์ดเนี่ยเขาจะใส่ Keycap ที่ support Mac Layout มา แต่ว่าถ้าเกิดใครไม่ได้ใช้ Mac เนี่ยก็สามารถที่จะเปลี่ยนเอาตัวปุ่ม Keycap ที่ตรงกับ Windows เนี่ยมาใช้ได้นะครับ แล้วก็จะมีตัวสาย ยู เอส บี Type C แบบนี้มาให้นะครับ หน้าตาก็เหมือนกับสาย ยู เอส บี Type C ของ K Series ที่เราเห็นก่อนหน้านี้แหละ แล้วก็จะมีพวกอุปกรณ์ที่เป็นแบบ ชุด kit อะสำหรับการใช้งานในการแกะคีย์บอร์ดมา modify ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวดึง keycap ตัวดึงสวิตช์ก็มีมาให้นะครับ แล้วก็อันเนี้ยมีไขควงมาให้ด้วยสำหรับแกะคีย์บอร์ดออกมานะครับ อันนี้ก็ดีมาก เพราะบางทีเนี่ยบางคนที่เขาเริ่มใช้คีย์บอร์ดตัวแรกแล้วอยากจะ mod เนี่ยอุปกรณ์เขาก็ไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ แต่ว่ามีมาให้ในกล่องเนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากนะครับ เมื่อกี้เราดูอุปกรณ์ภายในกล่องกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูงานดีไซน์ของ Keychron K8 Pro ตัวนี้กันดีกว่านะครับ ถ้าให้แก้วพูดสั้นๆเนาะ ลักษณะงานดีไซน์ตัวเคสตัวแบบตัวเฟรมภายนอกที่เป็นอลูมิเนียมอะไรพวกนี้มันก็มีความคล้ายกับ Keychron K แปด ตัวก่อนหน้านี้นั่นแหละนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ typing angle เนี่ยก็ยังสูงเหมือนเดิมนะครับ ถึงแม้ว่าจะสามารถแบบปรับอะไรพวกนี้ได้ก็ตามเนี่ย มีแบบปรับ typing angle ได้ประมาณ สาม ระดับเนี่ย แก้วก็ยังค่อนข้างแนะนำว่าถ้าเกิดใช้ K series เนี่ย ไปหา Palm Rest มาใช้ควบคู่กันจะดีที่สุดนะครับ ไม่งั้นเมื่อยมือมากๆเนาะ จุดที่มันมีความเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างชัดเจนในเรื่องของงานดีไซน์ของคีย์บอร์ดตัวนี้นะ กลายเป็นเรื่องของ Keycap ครับ เพราะว่าในตัว เค แปด ปกติเนี่ยเขาจะใช้ Keycap ที่เป็น โอ อี เอ็ม Profile เอ บี เอส Double Shot แล้วก็แสงจะสามารถส่องทะลุออกมาได้นะครับ แต่ว่าใน เค แปด Pro ตัวนี้เนี่ยเขาได้เปลี่ยนตัว Keycap มาเป็น โอ เอส เอ Profile ที่เป็น พี บี ที Double Shot นะครับ ไม่ได้สามารถจะส่องแสงทะลุออกมาจากนอกตัว Keycap ได้ แต่ว่าทาง Keychron เนี่ยก็ได้ยิงเลเซอร์ภาษาไทย เป็นฟอนต์ไทยที่รู้สึกว่าแบบดู modern ทีเดียวนะครับ ที่ตัว Keycap มาให้แล้วก็ค่อนข้างที่จะลงตัวกับดีไซน์ภาพรวมของตัวคีย์บอร์ดมากๆเลยนะครับ ตอนนี้พอทุกคนเห็นงานดีไซน์ภายนอกที่มันมีความคล้ายคลึงกับรุ่นเดิมแล้วเนี่ย ก็จะมีคำถามในใจว่า เอ้า แล้วมัน Pro ตรงไหนอะสิ่งที่มัน Pro ในคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับ ที่เขาอัปเกรดขึ้นมาให้เนี่ย มันอยู่ด้านในซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ เรามาเริ่มกันที่จุดแรกเลยก็คือเรื่องของ stabilizer นะครับ คีย์บอร์ด เค แปด ในตัวที่แล้วเนี่ยเขาได้ใช้ stabilizer เป็นแบบ plate mount นะครับ ซึ่งก็จะมีความ rattle มากๆ ถ้าใครไม่สามารถที่จะ lube เองเป็นเนี่ยบอกเลยว่ารู้สึกแบบแย่แน่นอนเวลาใช้งานนะครับ แต่ว่าในตัวนี้นะเขาได้เปลี่ยนมาใช้ stabilizer ที่เป็นแบบ พี ซี บี screw in mount แล้วนะครับ ก็จะมีความแน่นหนามากยิ่งขึ้น แล้วก็การ pre-lube ตัว stabilizer มาจากกล่องเนี่ย แกะออกมาแล้วเสียงคือแบบใช้งานได้เลยอ่ะ ไม่ต้อง lube ใหม่ก็ได้ถ้าใครทำไม่เป็นนะครับ ซึ่งแก้วได้ลองไปเทียบกับตอนที่แก้วแกะ Keychron Q สอง ของแก้วออกมานะครับ stabilizer ตัวนี้ดีกว่า คิว สอง อีก ไม่เชื่อลองฟังนะ เป็นไง คือจริงๆมันสามารถทำให้มัน clean ได้มากกว่านี้นะ แต่อันนี้คือแกะกล่องออกมาแล้วเสียงแบบนี้เนี่ย แค่ว่ามันพอแล้วนะครับสำหรับในเรื่องของ พี ซี บี นะครับ ใน Keychron K แปด Pro เนี่ยก็ได้มีการเปลี่ยนมาใช้เป็นรูปแบบ South Facing เรียบร้อยแล้วก็คือไฟ แอล อี ดี เนี่ยจะมาอยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็รองรับสวิตช์แบบ ห้า pin เนาะ คือการที่เปลี่ยนมาเป็น South Facing เนี่ยมันทำให้ในอนาคตถ้าเกิดเราจะเอาคีย์บอร์ดตัวนี้ไปเปลี่ยนเป็น Keycap แบบ Cherry Profile เนี่ย ตัวสวิตช์ก็จะไม่แบบดันกับตัว Keycap แล้ว แล้วก็เสียงก็จะมีความ clean มากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ นอกเหนือจากนั้นแล้วนะครับ ในตัว พี ซี บี เนี่ยเขาก็ได้มีการลดความหนาเนี่ยลงมาเหลือเพียงแค่ หนึ่งจุดสอง มิลลิเมตรเท่านั้น ทำให้เวลาพิมพ์เนี่ยเราจะรู้สึกได้ถึงความ flex ของตัว พี ซี บี มากขึ้นกว่าก่อนหน้านี้เล็กน้อยนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่มีการอัปเกรดขึ้นมาแต่ว่าเราคงไม่สามารถเห็นได้ด้วยตาเปล่าถ้าไม่ได้แกะตัวคีย์บอร์ดออกมานะครับ นั่นก็คือเรื่องของการทำ Sound Dampening แล้วก็ Sound Acoustic ของตัวคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับ ภายใน Bottom Case เนี่ยคีย์บอร์ดตัวนี้จะมีการใส่ซิลิโคน pad มาให้นะครับ ซึ่งมีความหนาประมาณหนึ่งเลย แล้วก็มีความหนักด้วยนะครับทำให้คีย์บอร์ดตัวนี้มีน้ำหนักมากขึ้นกว่า เค แปด ปกตินิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ภายใต้ตัว plate เนี่ยก็จะมีตัว plate foam ที่เป็นเหมือนตัว mute พวกเสียงแบบ rattle เสียงเอ่อ hollow ที่เกิดขึ้นภายใต้ตัว plate เนี่ยเขาก็ใส่มาให้เลยนะครับ ไม่ต้องไปหาซื้อแยกมานั่งใส่กันเองแล้ว ตัวนี้มีมาให้ครบถ้วนเลยเนาะสำหรับในเรื่องของ Switch นะครับ เราสามารถจะเลือกได้ด้วยกันทั้งหมด สาม แบบนะครับ โดยจะใช้เป็น Gateron G Pro Series นะครับ ก็จะมี G Pro Blue G Pro Brown แล้วก็ G Pro Red นะครับ ซึ่งสำหรับแก้วแล้วเนี่ย จากที่ได้ลองใช้งาน G Pro มาหลายๆ รุ่นเนี่ย แก้วรู้สึกว่า G Pro Red เนี่ยเหมาะกับแก้วที่สุดแล้ว แล้วก็เสียงแบบค่อนข้างที่จะดี feeling ก็นุ่มนวลมากๆนะครับ ก็เลยเลือกสวิตช์ของคีย์บอร์ดตัวนี้มาเป็น G Pro Red นะครับ ซึ่งได้มีการ pre-lube มาจากโรงงานแล้ว แล้วแก้วรู้สึกว่าการ lube เนี่ยค่อนข้างที่จะมีความสม่ำเสมอกันนะครับ คือในล็อตก่อนหน้านี้ที่แก้วเคยใช้สวิตช์ที่เป็น pre-lube จากแบรนด์อื่นๆเนี่ย บางอันก็ lube เยอะไป บางอันก็ lube บางไป บางอันรู้สึกเหมือนไม่ได้ lube เลยนะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยทำมาได้ค่อนข้างเสถียรครอบคลุมทุกปุ่มดีนะครับ แต่ว่าให้ฟังแก้วพูดอย่างเดียวอาจจะไม่รู้สึกได้ถึงว่าแบบเออแล้วเสียงมันจะดีขึ้นขนาดไหนนะครับ งั้นลองไปฟัง Sound Test ของ Keychron K แปด Pro ตัวนี้กันดีกว่าครับ เป็นยังไงบ้างครับ ได้ฟัง Sound Test ของ K8 Pro ตัวนี้กันไปแล้วชอบไหมครับสำหรับแก้วนะ มันทำให้แก้วลืมแบบ K Series ในยุคก่อนๆของ Keychron ไปเลยอะที่แบบเสียง Space Bar แบบ rattle มากๆ แล้วก็เสียง Switch ก็จะแบบแข็งๆหน่อย เพราะว่าไม่ได้มีการแบบ pre-lube มาให้จากตัวโรงงานนะครับ อันนี้คือทำมาให้หมดแล้ว แกะกล่องออกมาเอามาใช้ในการพิมพ์งานได้ทันทีเลย โดยที่แบบ feeling ดีมากๆ ไม่ต้องมานั่งแกะ mod เองเลยนะครับอ่ะในเรื่องของ feeling ในการพิมพ์ แล้วก็ในเรื่องของเสียงเนี่ย เดี๋ยวเราพักไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เราจะไปดูกันในเรื่องของฟีเจอร์อื่นๆที่เขาเพิ่มเข้ามาให้ในคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับ เมื่อกี้เราเห็นรายละเอียดในส่วนของฮาร์ดแวร์ของตัวคีย์บอร์ด Keychron K แปด Pro กันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูส่วนของฟีเจอร์การใช้งานกันบ้างดีกว่านะครับ จุดแรกเลยที่แก้วอยากจะเน้นมากๆ เพราะว่าเป็นไฮไลท์ของคีย์บอร์ดตัวนี้เลยนะ นั่นก็คือเขา support คิว เอ็ม เค แล้วก็ วี ไอ เอ เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเป็นคีย์บอร์ดไร้สายตัวแรกของโลกด้วยนะที่ support คิว เอ็ม เค แล้วก็ วี ไอ เอ นะครับ เราสามารถที่จะปรับแต่งคีย์ต่างๆ ให้เป็นปุ่มที่เราต้องการจะใช้งานได้นะครับ เรื่องของการปรับแต่งไฟเนี่ยก็ทำได้ในซอฟต์แวร์เหมือนกัน อันนี้เป็นจุดที่แบบ work มากๆ แล้วก็ใช้งานได้ดีมากๆนะครับ หลายๆ คนเขาก็รอคอยฟีเจอร์นี้กันอยู่ใน K Series มานานมากแล้วนะครับ ก็ดีใจด้วยสำหรับทุกคนที่รอใช้ซอฟต์แวร์ตัวนี้อยู่นะครับ แก้วได้ลองเอาคีย์บอร์ดตัวนี้ไปลองแบบปรับแต่งคีย์ต่างๆ เป็นคีย์ลัดในใช้ในการทำงานในการเล่นเกมอะไรพวกนี้ก็ค่อนข้าง work ทีเดียวแล้วก็ทำงานได้ดีมากๆนะครับอ่ะทีนี้เรามาในเรื่องของฟีเจอร์อื่นกันต่อนะครับ Keychron K แปด Pro ตัวนี้ก็ยังรองรับ Mac โอ เอส แล้วก็ Windows เหมือนเดิมนะครับ สามารถจะปรับ Layout คีย์บอร์ดได้ที่บริเวณด้านซ้ายของตัวคีย์บอร์ดเหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการเชื่อมต่อหรือว่า Connectivity เนี่ยก็มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สอง รูปแบบนะครับ ยังไม่มี สองจุดสี่ เฮิรตซ์ นะครับ ยังเป็นแบบ Bluetooth ซึ่งเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่ง นะครับ ก็มีความรวดเร็วมากกว่าเดิมพอสมควรและในเรื่องของการเชื่อมต่ออะไรพวกนี้การ delay อะไรพวกนี้ก็น้อยลงไปกว่าเดิมมากพอสมควรนะ แก้วสามารถเอาคีย์บอร์ดตัวนี้ไปเล่นเกมได้เลยนะครับ แบบไร้สายนะ แต่ว่าเกมที่เล่นได้เนี่ยก็จะเป็นพวก อาร์ พี จี แล้วก็เกมทั่วๆไปนะครับ ถ้าจะให้เอาไปเล่นแบบ เอฟ พี เอส เนี่ย ตัวนี้ก็ยังไม่ได้เร็วถึงขนาดนั้นนะครับ แล้วก็เวลาที่เราเสียบสายใช้งานแบบ ยู เอส บี Type C เนี่ย ตัว polling rate ของตัวคีย์บอร์ดตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งพัน เฮิรตซ์เลยนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าเวลาใช้คีย์บอร์ดตัวนี้แบบเสียบสายเล่นเกมเนี่ยแล้วจะสู้ gaming gear ไม่ได้นะครับ ตัวนี้มีความเร็วพอสมควรเลยนะครับสำหรับในเรื่องของไฟ อาร์ จี บี ใน Keychron K แปด Pro นะครับ ความสว่างเนี่ยเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับ ไม่ได้สว่างมากมายนัก ใกล้เคียงกับ Q Series นั่นแหละนะครับ แล้วก็ในเรื่องของโหมดไฟเนี่ยก็คือ Standard เลยไม่ได้มีโหมดไฟอะไรที่แบบหวือหวามากกว่าเดิมสักเท่าไหร่นะครับ เวลาปรับโหมดไฟก็กดได้ที่ตัวปุ่มคีย์บอร์ด หรือว่าจะไปเซตในโปรแกรม คิว เอ็ม เค วี ไอ เอ ก็ได้นะครับ ไปเลือกโหมดเลือกสีในนั้นได้เลย จริงๆ ปรับในซอฟต์แวร์เนี่ยค่อนข้างสะดวกกว่านะครับทำได้รวดเร็วกว่าด้วยเนาะสำหรับในเรื่องของ battery life นะครับ ใน Keychron K แปด Pro เนี่ยเขาใส่แบตมาให้เยอะถึง สี่พัน มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็นับตั้งแต่วันที่แก้วแกะกล่องคีย์บอร์ดตัวนี้ออกมาเนี่ย ก็ตอนนี้น่าจะเป็นสัปดาห์ที่ สาม แล้วนะครับ ต้องบอกว่าแบตยังไม่หมดเลยนะครับ แบตอยู่ได้แบบยาวนานจริงๆนะ แต่ก็ต้องบอกว่าเวลาแก้วใช้งานเนี่ย แก้วไม่ค่อยเปิดไฟ แอล อี ดี เท่าไหร่นะครับ แก้วจะแบบเปิดเอาไว้เล็กๆน้อยๆเท่านั้น ไม่ได้เปิดสว่างสุดเนาะ ก็เลยสามารถทำให้แบบใช้งานได้ยาวนานแบบนี้นะครับอ่ะตอนนี้นะครับเราก็เห็นเรื่องของฮาร์ดแวร์แล้วก็ฟีเจอร์ของตัวคีย์บอร์ดกันไปครบถ้วนแล้วนะครับ แน่นอนว่ามาดูช่องแก้วเนาะ ขอ mod หน่อยเถอะนะครับ สิ่งที่แก้วจะทำกับคีย์บอร์ดตัวนี้ง่ายๆครับ แค่ สอง อย่าง อย่างแรกก็คือ Tempest Mod หรือว่า Tape Mod นั่นแหละ ทั้งหมดสอง layer นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็น mod ที่อาจจะไม่ได้เห็นคนไทยทำมากนักนะครับ ก็คือ O-ring mod ด้วยความที่คีย์บอร์ด Keychron K แปด Pro เนี่ยมันเป็น Tray Mount หรือว่า Top Mount นะครับ ในเรื่องของความ flex เนี่ยไม่มีอยู่แล้วนะครับ เวลาพิมพ์เราก็จะรู้สึกได้ถึง feeling แบบมันจะออกแข็งๆนะครับ แก้วอยากให้มันนุ่มนวลมากยิ่งขึ้นเนี่ย แก้วก็เลยสั่ง O-ring นะครับ อันเล็กๆเนี่ยมาทั้งหมด สิบ อัน แล้วก็วาง O-ring อ่ะเอาไว้เหนือจุดยึดน็อตภายใต้ตัว bottom case นะครับ แล้วก็ค่อยไขน็อตยึดกลับลงไปเหมือนเดิม แต่ว่าจะไม่ไขแน่นมากนะครับทำให้ feeling ในการพิมพ์เนี่ย แล้วก็ความ flex ของตัวคีย์บอร์ดเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับ feeling ก็จะนุ่มนวลมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวลองไปฟัง Sound Test แล้วก็ดู Flex Test กันดีกว่านะครับ ว่าคีย์บอร์ดตัวนี้พอทำ O-ring mod แล้วความ Flex เป็นยังไงบ้าง แล้วก็ตัวคีย์บอร์ดเนี่ยเสียงเปลี่ยนเป็นยังไงบ้างนะครับ ไปดูกันเลย เป็นยังไงบ้างครับ หลังจากที่ได้ดู Flex Test แล้วก็ได้ฟัง Sound Test ของคีย์บอร์ด Keychron K8 Pro ตัวนี้หลังจากแก้ว Modify แล้วชอบกันไหมครับ คือในเรื่องของเสียงอะความต่างอาจจะไม่มากนักนะครับ แต่ว่าในเรื่องของ Feeling ในการพิมพ์ความนุ่มนวลเนี่ย พอใส่ O-ring เข้าไปแล้วเนี่ย โอ้โห แรงสะท้อนที่เกิดขึ้นเนี่ยลดลงไปมากพอสมควรเลยนะครับ ก็ใครที่ใช้คีย์บอร์ด Tray Mouse หรือว่า Keychron ใน K Series เนี่ยเอา O-ring Mod ไปใช้ได้เกือบทุกรุ่นเลยนะครับสำหรับราคาของ Keychron K8 Pro ตัวนี้นะครับ จะอยู่ที่ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะ แล้วก็ในวันที่คลิปนี้ on เนี่ยแก้วเชื่อว่าทาง Keychron Thailand เนี่ยก็เปิดวางจำหน่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่อยากได้คีย์บอร์ดที่แกะกล่องออกมาแล้วเสียงดีเลย แทบไม่ต้องทำอะไรต่อเลย แล้วก็เป็นคีย์บอร์ดแบบไร้สายด้วย การ delay อะไรพวกนี้ก็น้อยเนี่ย คีย์บอร์ด Keychron K8 Pro เนี่ยคือตัวเลือกที่ดีมาก ๆ เลยแหละครับสำหรับทุกคนนะครับที่สนใจ Mechanical Keyboard แล้วก็ Custom Mechanical Keyboard นะครับ ในวันที่ สิบเอ็ด กันยายนนี้เนี่ยทาง Silicon Studio นะครับจะจัดงาน Meet Up Keyboard ที่มีชื่อว่า Silicon Keep Meet Up ครั้งที่ หนึ่ง นะครับ โดยภายในงานเนี่ยก็จะมีกิจกรรมเพียบเลยนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของ Custom Keyboard นะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพูดคุยกับอินฟลูเอนเซอร์ในวงการ Custom Keyboard นะครับ การที่เราจะมาสอนเวิร์กช็อป Modify ตัวคีย์บอร์ดให้ออกมาได้เสียงตามที่เราต้องการเนี่ย มีอะไรให้เราแบบไปเล่นในงานเพียบเลยนะครับ แล้วก็รวมไปถึงมีshowcase Custom Keyboard ที่เรียกได้ว่าหาดูได้ค่อนข้างยากนะครับ ที่จะมารวบรวมกันอยู่ในที่เดียวแบบนี้นะครับ ใครที่สนใจนะครับก็สามารถที่จะไปเจอกันได้ในงานนะ โดยเราจะเริ่มลงทะเบียนเนี่ยตอนเวลาเที่ยงของวันงานนะครับ แล้วก็กิจกรรมจะเริ่มตั้งแต่บ่ายโมงไปจนถึงหนึ่งทุ่มเนาะ แล้วก็ใครที่สนใจในส่วนของเวิร์กช็อปเนี่ย จะมีลิงก์ register ของตัวงานเนี่ยใส่เอาไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมไปลงทะเบียนกันนะ แล้วไปเจอกันในงานครับ ถ้าทุกคนชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Mobile Photographer แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจ Mobile Photographer ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ